นิ้วโป้งตัวใหญ่
มีใบหน้ายิ้ม นิ้วชี้จิ้มลิ้มยิ้มสวยกว่าใคร นิ้วกลางชอบโกรธชอบโทษใครใคร นิ้วนางร้องไห้ นิ้วก้อยดีกัน
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆอ่าวันนี้คุณแอนแต่งตัวเป็นยังไง
นักวิทยาศาสตร์
นักอะไรนะ
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์อ่าคุณแอนก็มีอะไรด้วยเนี่ย
แว่นตา
แว่นตาป้องกันอะไรคะ
ป้องกันวิทยาศาสตร์
ป้องกันสารเคมีเวลาการทดลองใช่ไหมคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมป้องกันสารเคมีเวลาการทดลองด้วย เอาละค่ะ วันนี้คุณแอนมีการทดลองมาฝากเด็กๆ การทดลองนี้มีชื่อว่าตันตันตันเด็กๆเห็นอะไรบ้างอยู่บนนี้
เห็นลูกโป่ง
เห็นรูปลูกโป่ง เห็นอะไรอีก
เห็นฟอง
เห็นฟองอ่าเห็นอะไรอีกคะ
เห็นขวด
เห็นรูปขวด
เห็นขวดน้ำ
เห็นขวดน้ำหมดหรือยังคะ
เห็นดิน
เห็นดินอ่ะเพื่อนบอกว่าดินใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะชื่อการทดลองวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ ชื่อว่า ฟองฟู่เป่าโป่ง ให้เด็กๆพูดพร้อมกันฟองฟู่
ฟองฟู
เป่าโป่ง
เป่าโป่ง
วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกัน ใช่ไหม แล้วมันมีไข่หรือเปล่า มีไข่หรือเปล่า ไม่มีแสดงว่าเรามาทำไข่เจียวกันไหมคะ ไม่ใช่อ่ะชื่อบอกว่าฟองฟู่เป่าโป่งแสดงว่าเราจะมาทำอะไรกันคะ เล่นวิทยาศาสตร์เล่นวิทยาศาสตร์ เป่าอะไรคะ
เป่าลูกโป่ง
เป่าลูกโป่งอ่ะมาดูอุปกรณ์ในการทำการทดลองของเราวันนี้กันค่ะหนึ่งมีขวดน้ำเปล่าแต่อุปกรณ์ของเราเยอะมากเลยอ่ะอุปกรณ์ของเรานะเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์อันแรก คือ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำมีน้ำหรือเปล่า
ไม่
มีไหมคะ
ไม่
ไม่มีขวดน้ำเปล่า อ่าคุณนายเขียนว่าขวดเปล่าเด็กๆพูดตามขวดเปล่า
ขวดเปล่า
โอเคอันต่อไปขวดสีฟ้าๆที่เพื่อนระบายสีช่วยวันนี้ก็คือ น้ำส้มสายชูเด็กๆเคยเห็นน้ำส้มสายชูไหมคะ สีอะไร สีอะไรคะที่เด็กๆเคยเห็น สี ฟ้าเหรอคะ สีอะไรอีก
สีชมพู
มีสีชมพูด้วยเหรอ อ่ะคุณแอนมีน้ำส้มสายชูมาแตนแตนแตนน้ำส้มสายชูอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
Wow.
ทำวิทยาศาสตร์
อ่า เอาไว้ทำวิทยาศาสตร์ก็ได้ด้วย จริงๆแล้วเอาไว้ปรุงรสของอาหารนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะแรงมากๆเลย เด็กๆคะวิธีดมกลิ่นให้เด็กๆเอาไว้ห่างๆแบบนี้นะคะ Follow me follow me follow me แล้วก็เอามือพัดอย่างนี้ จะดมแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ วิธีดมก็คือวางไว้ไกลห่างนิดนึง แล้วก็เอามือพัดเข้าไป อยากลองดมดูไหมคะ
อยาก
อ่า เอาเนี่ยตาลองทำ
ได้กิน
อ่าส่งทำแล้วส่งต่อให้เพื่อนค่ะ อ่า ส่งต่อ ส่งต่อ เปิดฝาออกพัดพัดพัด อ่า เป็นยังไงคะ ได้กินหรือยัง คนที่ได้กินแล้วกลิ่นเป็นยังไงคะ เหม็น ส่งให้ฟังค่ะผม เหม็น เพื่อนบอกว่าเหม็น ดมแล้วได้กลิ่นไหมคะ
ได้
กลิ่นเป็นยังไงคะ
หมิง
มีความเหม็นแล้วก็มีความฉุนด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ชื่อว่า น้ำ น้ำอะไร น้ำอะไรนะต้นข้าว น้ำส้มสายชูตบมือให้ต้นข้าวด้วยค่ะ อ่า ต้นข้าวยังจำได้ อันนี้เขียนแบบนี้นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ
ส้มสายชู
อ่า อันต่อไป แตรน คือ
ผง
ผงอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ ผงอะไรคะ ผงสีอะไร
ผงสีขาว
สีขาว นี่แบบนี้เลยค่ะ ผงสีขาว เรียกว่าเบกกิ้งโซดานะคะ เรียกว่าเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูนั่นเอง เรียกง่ายๆก็คือผงฟูนะคะ เป็นสีขาว คุณแอนเอากล่องรองไว้เพราะว่าถุงขาดนิดนึงเนาะ อ่ะ ใช่แล้ว ผงฟู คุณแอนขอถือป้าย ขอผงฟู อ่ะ ขอพึ่ง งองู ฟอฟันสระอู ผงฟู ทีนี้คุณแอนจะให้เด็กๆนะคะ ลองจับผงฟูดู อ่า สามารถจับได้ แต่ว่าเอาไปขยำเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ลองจับสัมผัสนิดๆได้นะคะ ผงฟูเนี่ยสามารถอยู่ในอาหารทำอาหารได้นะคะ สามารถทำอาหารได้ ก็คือการทำเค้กทำคุกกี้นะคะ เขาจะใช้ผงอันนี้ให้มันฟูนุ่ม ทำไมแป้งเค้กถึงนุ่มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ปังลองจับจับดู จับดูนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ถือถ้วยด้วยครับผม อ่า จับ อ่า เช็ดแล้วส่งต่อให้เพื่อน จับถูถูดูเฉยๆนะคะ จับจับดูค่ะ จับแล้วรู้สึกยังไงคะ
โอ้ยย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 
คนที่จับแล้วรู้สึกยังไงคะ คนที่จับแล้วรู้สึกยังไงคะ ออมสินส่งให้เพื่อนค่ะ ออมสินไม่ไม่หยิบมาเก็บไว้นะคะ ขอออก อ่าส่งให้พี่ค่ะ อ่ะ คนที่จับแล้วรู้สึกยังไงคะ มันเป็นยังไง จับแล้วรู้สึกยังไง เอาตอบค่ะ คนที่จับแล้วรู้สึกยังไงคะ
เหมือนเป็นผงผง
เหมือนเป็นผงผง มันเปียก มันแห้ง มันเหลว มันเหนียว มันเป็นยังไง มันเหนืดหรือยังไงคะ
มันเหนืด
มันเหนืดเหรอคะ มันแบบคล้ายอะไรกับเครื่องครัวของเรา เหมือนกับอะไรของเด็กๆที่บ้านคะ เหมือนกับคุกกี้ เนี่ย สีขาวๆเหมือนอะไรที่บ้าน เหมือนเกลือไหมคะ หรือว่าเหมือนน้ำตาล
เหมือนเกลือ
เหมือนเกลือที่บ้านใช่ไหมคะอ่ะอุปกรณ์ต่อไป อุปกรณ์สำคัญค่ะ ไม่มีไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย แสด
ลูกโป่
ง
ง
ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งจึ๊บ อ่า แล้วก็ช้อน เอาไว้ทำอะไรคะช้อน
เอาไว้คน
เอาไว้คน เอาไว้ตักใช่ไหมคะ อ่ะ อุปกรณ์ของเรามีกี่อย่างนับด้วยกันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าอย่างใช่ไหมคะ อุปกรณ์ของเรามีห้าอย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้คุณแม่ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เรียกว่าสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารเอาไว้ใส่ในอาหาร แต่จะมาเพิ่มสีสัน นั่งดีๆค่ะผม จะมาเพิ่มสีสันให้กับ การทดลองในวันนี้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  อ่า ก่อนอื่นคุณแอนเอา มาวางไว้ก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มความสูงจะได้เด็กๆจะได้มองเห็น เอามาวางไว้ตรงนี้ เอามารองไว้เผื่อมันหกนะคะเผื่อมันหกอ่ะทีนี้ คุณแอนก็จะใช้ ขวดน้ำเปล่า เอาแต่แว่นก่อน ขวดน้ำเปล่านะคะคุณแอนจะขอเด็กใจดีนั่งน่ารักมาช่วยเทน้ำส้มสายชูใส่ไปในขวดนะคะอ่ะ ขอเด็กนั่งน่ารักค่ะคุณแอนขอดูก่อนนะคะว่าใครนั่งน่ารักสีเหมาะสีเหมาะเหมาะนั่งน่ารักถึงจะเหมาะ น้องวันนี้ขอให้น้อง น้องต้นข้าวนี่แหละเหมาะเพราะว่านั่งน่ารักดี ต้นข้าวตอบคำถามได้เก่งมากๆแล้วก็เยี่ยมยอดมากๆนะคะ วันนี้คุณแอนก็เลยจะให้ต้นข้าวเนี่ยช่วยเทน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปในขวดอ่าบีบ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 ด้วยต้นข้าว บีบร้อยอ่าบีบบีบคุณแอนจะใช้เยอะมากเลยนะคะแบบครึ่งขวดเลย เยอะไหมคะครึ่งขวดเยอะไหมค่ะ โอเค ต้นข้าวเก่งมากค่ะบีบอีกทีได้ไหมคะ โอเค ยังไม่ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งขวดอีกทีค่ะ ปึ๊บ อ่ะเพื่อนๆนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคตบมือให้ต้นข้าวด้วยค่ะ โอเค เราได้น้ำส้มสายชูแล้ว อันนี้คือสีอะไรคะ
สีขาว
สีใสนะคะ เรียกว่าสีใสๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกระมังแบบนี้เรียกว่าสี
ชา
ขาวนะคะ เป็นสีขาว ถ้าใสๆแบบนี้มองทะลุผ่านนะคะ เรียกว่าสีใสนะคะ ทีนี้ลำดับต่อไป คุณแนนขอย้าย น้ำส้มสายชูมาฝั่งนี้ เราจะใช้ลูกโป่ง เด็กๆคิดว่าเราควรจะใช้สีไหนดีคะ
สีส้ม
อ่าไหนใครชอบสีส้มยกมือขึ้น show hand please โอ้โห สีส้มเสียงข้างมากแล้ว ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะคะไหนละกลวยคุณแนน กลวยที่จะใส่อันนี้ออก ทีนี้คุณแนนจะใช้กลวยนะคะ อ่า อันนี้ จึ๊บ จะเอาเบกกิ้งโซดาเนี่ย หรือว่าผงฟูนะคะ ใส่เข้าไป เด็กๆ จะ มีใครมาช่วยคุณแนนใส่แล้วคะ โอ้โห มีหลายคนเลย เอาอย่างนี้ละกัน คุณแนนจะให้มาช่วยตักคนละหนึ่งช้อน อ่ะ เดี๋ยวคุณแนนเรียก เดี๋ยวคุณแนนเรียกนะคะ ขอย้ายมาฝั่งนี้นิดนึง เดี๋ยวคุณแนนเรียก เริ่มจากปังปังเลยแล้วกัน อ่ะ ปังปัง stand up please ทางนี้ครับ ปังปัง ปังปังมาทางนี้ครับผม เดี๋ยวคุณแนนตักเยอะๆหน่อย อ่ะ ปังตักใส่หนึ่งช้อน ตักลงไป โอเค โอเค ปังปังค่ะ สตางค์มาค่ะ
Okay, sit down, please.
ได้ลงไทยมาเข้าไป อ่ะ ทีนี้ได้ลูกโป่งแล้วนะคะ ได้ลูกโป่งที่มีอะไรอยู่ข้างใน
ผง
ผงอะไรคะ
ผง
ผงฟูใช่แล้ว ที่มีผงฟูอยู่ข้างในนะคะ อ้าว ทีนี้วิธีการทำก็คือ จะต้องเอา
สายชู
ลูกโป่งเนี่ยสวมเข้าไปที่ปากขวด ปึ๊บ แบบนี้เลย เด็กๆคิดว่า ผงฟูที่อยู่ในลูกโป่ง ถ้าลงไปในน้ำส้มแล้วจะเป็นอย่างไรคะ คิดว่าจะเป็นยังไงคะ
มีฟอ
มันจะมีฟอง
ง
อ่า เดี๋ยวคุณแอนบันทึกก่อนนะคะ น้ำตาลบอกว่ามันจะ มีฟองใช่ไหมคะอ่าจะมีฟอง จะเป็นยังไงอีกคะ
มันจะโตขึ้น
อะไรจะโตขึ้นคุณแอนจะโตขึ้น อะไรจะโตขึ้นคะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งจะโตขึ้นอ่าบอกว่าลูกโป่ง
เป็นขึ้นแต่เป็นโป่ง
จะ โตขึ้นอ่ามีอะไรอีกคะ คิดว่าเป็นยังไงอีก เด็กๆคิดว่าเป็นยังไงอีกคะอ่ะช่วยกัน
มันจะฟองขึ้นเป็นโฟม
มันจะฟองฟูขึ้นเป็นโฟม เป็นโฟมใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ จะกลายเป็นโฟมใช่ไหมหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว เมื่อกี้เราใส่เบกกิ้งโซดาไปตามจำนวนเด็กๆ วันนี้เด็กๆมากี่คนอ่ะช่วยกันนับหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวใช่หรือเปล่า อ่ะนับใหม่เดี๋ยวคุณแอนชี้หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดคนก็คือเจ็ดช้อนนั่นเองนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะคุณแอนจะเฮ้ยมองไม่เห็นเลย โอเคคุณแอนจะใส่แล้วนะแต่เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะเด็กๆเด็กๆ
เป็น
เป็นลูกโป่งลูกโป่งเป็นยังไง
ลูกโป่งใหญ่มาก
อ๋อ listen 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 ฟังเสียง
เหมือนน้ำไหล
เหมือนน้ำไหลเลย ว้าว หยุดแล้ว หยุดแล้วค่ะ น้ำหยุดแล้ว ตอนนี้น้ำเป็นสีอะไรแล้วคะ
สีขาว
สีขาวอ่ะคุณแอนให้ดูใกล้ๆ ให้เด็กๆดูใกล้ๆ ตอนนี้ที่น้ำเป็นยังไง เป็นสีขาวแล้วมันมีอะไรอยู่เนี่ยวิ่งๆอยู่เนี่ย อ๋อ เป็นฟองฟูค่ะ เราเป่าลูกโป่งเองไหมคะ หรือว่าใครเป่าให้ ใครเป่าให้ขวดเป่าให้อ่าเมื่อผงผงฟูนะคะเด็กๆเมื่อผงฟูไปผสมกับน้ำส้มอะไรคะ
น้ำส้ม
น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ ก็จะเกิดฟอง และเกิดอากาศภายในทำให้อะไรพองตัว
ลูกโป่ง
ทำให้ลูกโป่งพองตัวนะคะ นี่เราไม่ต้องเป่าลูกโป่งเองใช่ไหมคะอ่ะพอหลังจากที่ลูกโป่งพองตัวแล้วนะคะ เด็กๆก็สังเกตเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยอ่ะเดี๋ยวคุณแอนเอามาตั้งไว้ตรงนี้ให้เด็กๆดูใกล้ๆ สังเกตเห็นว่ามีอะไรวิ่งวิ่งอยู่ในขวด
ผงฟู
อ่าผงฟูมันยังมีฟองอยู่ใช่ไหมคะ มันยังมีฟองอยู่ใช่ไหม
แล้วชอบบ้านนี้เหี่ย
อ่าไม่เป็นไรค่ะ อะไรวิ่งอยู่เนี่ย
ผงฟู
ฟองใช่ไหมคะ เป็นฟองเด็กๆสามารถจับได้ จับดูซิเป็นยังไง จับ จับดูแล้วเป็นยังไงคะ
เย็น
เป็นยังไงคะ จับแล้วรู้สึกยังไง
เย็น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 
เย็นเย็นใช่แล้วค่ะ จับแล้วเย็นใช่ไหมคะ จับแล้วเย็นเลย อ่า
เย็ น
โอเค sit down please เราจะมาบันทึกการทดลองกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทดลอง เด็กๆบอกว่ามันจะมีฟอง คิดว่ามันจะมีฟองแน่ๆค่ะคุณครู แล้วก็บอกว่าลูกโป่งมันจะโตขึ้น โตขึ้นแน่ๆค่ะคุณครู แล้วก็บอกว่าฟองเนี่ยจะกลายเป็นโฟมใหญ่ๆเลย
โอ้
อ่า อ่ามีอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว มี มีอะไรคะ ก่อนที่ลูกโป่งจะพองมันมีอะไรขึ้นมา
มีฟอง
มีฟองใช่แล้ว อ่า มีฟองเหมือนกันเลยกับที่เราตั้งสมมุติฐานไว้
น้ำ
อ่า อันที่สองลำดับที่สองหลังจากที่มีฟองแล้วเป็นยังไงคะ ลูกโป่งก็เป็นยังไง
ลูกโป่งมันจะโตขึ้น
ลูกโป่งก็โตขึ้นเลยใช่ไหมคะ อ่า อุ้ยตรงกับที่เด็กๆสมมติฐานไว้เลยอ่า ลูกโป่งก็โตขึ้นค่ะ เสร็จแล้วอันที่สามที่เด็กๆบอกว่ามันจะกลายเป็นโฟม สตางค์ค่ะ listen to me follow me follow me สตางค์กับปังปัง follow me อ่า มา อันที่สามนะคะ เด็กๆบอกว่ามันจะเป็นโฟมใหญ่เลย เป็นโฟมไหมคะ
เป็น
เป็น เป็นโฟมแล้วก็หายไปใช่ไหมคะ
หาย
อ๋อ มันก็จะเป็นโฟมเหมือนกัน กลายเป็นโฟม แล้วก็หายไปใช่ไหมคะ อ่า สาเหตุที่ลูกโป่งใหญ่แบบนี้ เพราะว่าอะไรไปผสมกัน เพราะว่าอะไรคะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูผสมกับ
ผง
ผงอะไร ผงอะไรคะ
ผงฟู
ผงฟูใช่แล้วก็เลยทำให้เกิดอะไร เกิด
โตทุ่น
เกิดฟองแล้วก็มีอากาศทำให้ลูกโป่ง
โตขึ้น
โต ขึ้นใช่ไหมคะ ตบมือให้ตัวเองด้วย